ช่วงรู้สู้โรคค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราจะพูดถึงเรื่องของการนอนหลับค่ะ เขาบอกว่าถ้าคุณผู้ชมนอนหลับหลับสนิทตื่นมาเราจะสดใสนะคะ แต่บางท่านมีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นเรามาทำความรู้จักกับเมลาโทนินค่ะ ซึ่งเป็นตัวช่วยในเรื่องของการนอนหลับ เมลาโทนินกินแล้วดีจริงหรือไม่ค่ะ ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธ ผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาติ หรือว่าคุณหมอต้นค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณต้นอ้อสวัสดีคุณผู้ชมครับ
คุณหมอต้นคะพูดถึงเรื่องของเมลาโทนินนะคะ หลายๆคนก็จะรู้จักอยู่แล้วเวลาที่เรานอนไม่หลับ
ครับ
แต่สาเหตุที่เรานอนไม่หลับเป็นเพราะอะไรคะ
สาเหตุของมันมาได้จากจริงๆมันร้อยแปดเลยนะครับแต่ว่าถ้าแบ่งง่ายๆก็คือสาเหตุจากในร่างกายเอง
อืม ค่ะ
กับนอกร่างกายยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับนอนหลับกลางวันก็ทำให้กลางคืนเนี่ยไซเคิลหรือวงจรการนอนเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วมัน
นอนไม่หลับ
disrupt ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับหรือว่ากินอาหารบางอย่างกินยาบางชนิดก็รบกวนการนอนได้อ่ะยกตัวอย่างนะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินแต่ว่าดื่มกาแฟนะครับกินพวกคาเฟอีนก่อนนอนแต่จริงๆยาประจำอาจจะทำนอนไม่หลับได้อย่างเช่นยาลดความดันสูงบางตัวที่เรียกว่ากลุ่ม
อืม
beta blocker
อืม
พวกนี้มันมีรายงานว่าสามารถรบกวนการนอนได้เหมือนกันเห็นไหมการนอนไม่หลับเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวกว่าที่คิดเยอะเลย
และอย่างบางคนนะคะ ก็เครียด
อ่าถูกครับ
เครียดก่อนนอน สมองคิดนู่นคิดนี่ก็ทำให้นอนไม่หลับด้วยใช่ไหมคะ
โดยเฉพาะใช่ครับชอบที่คุณต้นอ้อยกตัวอย่างเนี่ยครับเพราะว่าคนที่ช่างคิด
อืม ค่ะ อืม
โดยเฉพาะคนที่ชอบใช้เวลานอนเป็นเวลาคิดเนี่ยครับมันจะทำให้หลับยากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่า once หรือว่าครั้งหนึ่งพอเราหลับตาแล้วเราพยายามคิดเนี่ยสมองมันจะติดนิสัยอะครับมันจะกลายเป็นว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ที่เราหลับตาร่างกายจะเปิดสวิตช์คิดทันทีเลยครับเพราะฉะนั้นต้องอย่าให้มันติดนิสัยนี้ครับ
อืมก็ต้องหยุดคิดตอนที่เรานอนพักผ่อน
ใช่ครับต้องค่อยๆฝึก
หรือบางคนก็จะมีเล่นโซเชียล
อ่า
เล่นโทรศัพท์มือถือแสงจากโทรศัพท์มือถือส่งผลทำให้นอนไม่หลับด้วยไหมคะ
ครับ ถูกครับมีรายงานจากงานวิจัยว่า blue light หรือว่าแสงสีฟ้าที่อยู่ในกลุ่มของแสงที่มาจากหน้าจอเนี่ย
ค่ะ
มีผลไปรบกวนการนอนโดยผ่านกลไกหนึ่งครับคุณต้นอ้อมันจะมีฮอร์โมนนิทราที่ช่วยให้เราหลับด้วยซึ่งแสงจากหน้าจอเนี่ยไปปิดสวิตช์ไอ้เจ้าฮอร์โมนตัวนี้ครับ
ค่ะ ตื่นตลอดเลยตอนนี้
ถูกครับใช่ฮะ
หลายๆคนพอเวลานอนไม่หลับ เราก็จะนึกถึงเมลาโทนิน
อืม
ซึ่งเมลาโทนิน
ครับ
มีข้อดีหรือว่าข้อเสียไงบ้างคะ
เมลาโทนินก็คือฮอร์โมนนิทราที่เล่าไปนะครับหนึ่งก่อนต้องรู้ก่อนว่ามันสร้างโดยธรรมชาติในสมองของเราอยู่แล้วข้อดีก็คือว่ามันช่วยให้เราหลับนะครับแต่ข้อดีมันมีมากกว่านั้นครับคุณต้นอ้อเมลาโทนินทำมากกว่าช่วยแค่เรานอนนั่นคือมันช่วยป้องกันมะเร็งให้เราด้วยโดยเฉพาะถ้าในผู้หญิงมะเร็งเต้านมครับคุณต้นอ้อ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับถ้าในผู้ชายมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ เขาพบว่าคนที่มีระดับเมลาโทนินต่ำในกระแสเลือดหรือซีรั่มเมลาโทนิน low เนี่ยจะมีความเสี่ยงเรื่องของมะเร็งเต้านมสูงขึ้นในผู้หญิงแล้วก็เรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากสูงขึ้นในผู้ชาย
อืม มีบางผลิตภัณฑ์เขาจะมีขายเมลาโทนินแยกมาเลย
ครับ โอ้เยอะมากครับคุณต้นอ้อ
เราก็สามารถแบบกินกินเองได้ไหม
ใครพอจำได้นะครับเมื่อสักประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยเวลาคนจะไปต่างประเทศเนี่ยครับถ้าเกิดยิ่งต้องบินข้าม time zone เยอะๆอย่างเช่นกรุงเทพนิวยอร์กกรุงเทพลอนดอนอะไรพวกนี้
อื ม ค่ะ
เขาจะซื้อเมลาโทนินติดเอาไว้
อืม
ไว้กินบนเครื่อง
ค่ะ
ซึ่งขนาดหรือโดสของมันเนี่ยมักจะเป็นสามมิลลิกรัมต่อเม็ดซึ่งพวกนี้เนี่ยเราจะหยิบมากินหรือไม่เนี่ยครับมันขึ้นอยู่กับว่าเรานอนไม่หลับเพราะอะไรถ้าเกิดว่ามันมาจากเมลาโทนินจริงๆโอเคครับมันมีส่วนช่วย
ท่านแสดงว่าเราสามารถที่จะกินเมลาโทนินที่เป็นเม็ดๆได้
เราสามารถกินได้ถ้าไม่มีข้อห้ามนะครับ
ค่ะ
อ่ามันมี
มีข้อห้ามด้วย
มันมีข้อต้องห้ามด้วยจริงครับ
ค่ะ ข้อห้ามมีอะไรบ้างคะ
อ่ายกตัวอย่างเราต้องรู้ก่อนว่าเมลาโทนินเนี่ยครับมันทำให้ง่วงถูกไหมครับ
ค่ะ
ผลข้างเคียงของมันก่อนคืออะไรบ้างหนึ่งเลยง่วงมึนศีรษะคลื่นไส้นะครับบางคนอาจจะมีอาการพวกนี้ได้ที่สำคัญคือในคนที่มีปัญหาเรื่องของซึมเศร้าอยู่แล้ว
อืม โอ้โห
อาจจะมีอาการฝันร้าย
ค่ะ
หรืออาการทางจิตเวชหนักขึ้นครับเพราะฉะนั้นข้อห้ามคือในคนที่มีปัญหาพวกนี้รวมไปจนถึงคนที่เป็นโรคทางจิตเวช
อืม
ที่กินยาคุณหมอจิตแพทย์อยู่ครับ
เพราะฉะนั้นคือไม่ควรที่จะรับประทานเมลาโทนินหรอคะ
ถ้าอย่างนั้นควรจะปรึกษาหมอก่อนหรือว่าควรจะเลี่ยงครับ
และอย่างน้ำดื่มที่อยู่ด้านหน้าของเรานี่คืออะไรคะ
อ่านี่คือกลุ่มของเมลาโทนินธรรมชาติดีกว่าครับเรียกอย่างนี้ดีกว่าอย่างที่บอกไปครับว่าเมลาโทนินที่ดีเนี่ยครับมันต้องสร้างมาจากสมองของเรา
อืม
แต่ว่าบางทีเราไปกินจากข้างนอกโอเคมันก็ได้อยู่แต่อาจจะมีผลข้างเคียงนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือหนึ่งกระตุ้นให้สมองสร้างเมลาโทนินให้ดีสองครับกินอาหารที่เป็นโภชนาเมลาโทนินเออคิดได้ตะกี้นี้เองอาหารที่มีเมลาโทนินครับอ่าอย่างเช่นอย่างเช่นนะครับนี่คือน้ำเชอรี่ครับน้ำเชอรี่เขาบอกว่าเชอรี่บางสายพันธุ์เนี่ยครับจะมีเมลาโทนินหรือว่าสารที่ช่วยให้ง่วงอยู่เขาเรียกว่าเป็นเมลาโทนิน
ค่ะ ค่ะ
rich food ก็คืออาหารที่อุดมไปด้วยเมลาโทนินมันมีน้ำอย่างอื่นอีกที่ยกตัวอย่างมาง่ายๆนะครับอย่างเช่นน้ำที่เราเห็นเนี่ยครับอ่าอันนี้นะครับอันนี้น้ำมะตูมเนี่ยครับถือว่าเป็นเครื่องดื่มง่วงแบบไทยๆเครื่องดื่มนิทราแบบไทยๆนะครับยิ่งถ้าใส่น้ำผึ้งด้วยจะยิ่งช่วยให้ง่วงครับ
ค่ะ ค่ะ อืมสบายเลยนะคะ
จริงจริงครับ
ลองนึกถึงนะคะ ถ้า บางที่ที่มีการนวดสปาหลังจากนวดสปาแล้ว เขาจะมี
มักจะมีน้ำมะตูม
น้ำมะตูมแล้วรู้สึกไหมคะผ่อนคลาย
จริง
รู้สึกว่าทำไมฉันง่วงจัง อันนี้ก็คือเป็นผลมาจากน้ำมะตูมไหมคะ หรือว่าเรานวดแล้วสบาย
ทำไมที่ ก็อาจจะด้วยครับทำไมที่นวดเขาถึงชอบให้น้ำมะตูมรู้ไหมครับตอนหลังหมายถึงว่าให้ตอนหลังจากโพสต์สปาแล้ว
ค่ะ ค่ะอืม ใช่ค่ะ
ทำไมทำไมเขาไม่ให้ตอนแรกรู้ไหมฮะ
เพราะว่าอะไรคะเขาเดี๋ยวเราจะหลับใช่ไหมคะ
ถูกครับเดี๋ยวหลับคาล็อบบี้เลยฮะเพราะว่ามะตูมเนี่ยครับมันมีส่วนในการช่วยให้ผ่อนคลายมาก
ค่ะ
จริงๆฮะแล้วก็ลดความดันได้ด้วยในคุณผู้ชมที่มีความดันสูงนะครับดื่มน้ำมะตูมก็ช่วยได้ครับ
อืม ค่ะ แล้วทำเองได้ด้วยนะคะทำแบบง่ายๆเลยค่ะ
จริงจริงครับ
แล้วน้ำอันนี้อะคะ
อันนี้น้ำเก๊กฮวยครับน้ำเก๊กฮวยจะมีส่วนของน้ำตาลที่ช่วยเสริมได้ในเรื่องของการนอนนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเรื่องเบาหวานหรือว่าต้องคุมน้ำตาลก็ต้องจำกัดปริมาณนิดหนึ่ง
อืม มาถึงน้ำสุดท้ายค่ะ
อ่าน้ำอันนี้น้ำอะไรเอ่ยน้ำดำนะครับแต่ไม่ซ่าอันนี้คือน้ำจับเลี้ยง
อื
นะครับน้ำจับเลี้ยงจะมีสารสกัดที่สำคัญคือชะเอมเทศ
ม
นะครับมันสกัดจากรากชะเอมนะฮะคนจีนเขาเรียกกำเช่า
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำให้เหมือนกับช่วยผ่อนคลายทำให้หลับได้เหมือนกัน
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะนอนหลับแบบสบายโดยที่ไม่ต้องพึ่งยา เราจะต้องทำยังไงดีคะ
อ่า หนึ่งนะครับเมลาโทนินไม่ได้เกิดมาจากการที่แค่เราหลับตาแต่มันจะต้องมืดสนิทครับคุณต้นอ้อ
ก็คือสิ่งแวดล้อมทุกอย่างในห้องนอนของเราตอนเราจะนอนแล้ว
ถูกครับ
ปิดไฟมืดสนิท
งานวิจัยเนี่ยครับรายงานออกมาว่าเมลาโทนินจะถูกปิดสวิตช์แค่มีแสงไฟนิดเดียวนะครับเขาเทียบปริมาณออกมาเป็นความเข้มไฟเป็นลักซ์แต่ทีนี้ผมแปลง่ายๆว่าความเข้มไฟที่สว่างขนาดประมาณนั้นน่ะคือเท่ากับแค่พระจันทร์ที่ส่องเต็มดวงเองนะครับเพราะฉะนั้นฟูลมูนเนี่ยครับแค่นั้นก็ปิดสวิตช์เมลาโทนินแล้วแล้วลองคิดดูว่าบางทีแสงที่เราเห็นนะครับมันสว่างกว่านั้นอีก
ค่ะ อืมอืม อ่ะ ค่ะอ๋อ
เพราะฉะนั้นคนเดี๋ยวนี้ถึงนอนไม่ค่อยหลับครับมีแสงสว่างมากมันไปปิดสวิตช์เมลาโทนินอะไรเกิดขึ้นครับไม่ได้แค่นอนไม่หลับอย่างที่เราบอกไปคนที่เมลาโทนินต่ำเสี่ยงมะเร็งนะครับคุณผู้ชมต้องระวังให้ดีครับ
อืมเพราะฉะนั้นคืออ่ะสิ่งแวดล้อมในห้องนอนมืดสนิท
ครับ
และอย่างอื่นล่ะคะ
มืดสนิท
เรื่องของเวลาการนอนของเราสำคัญไหมคะ
สำคัญครับต้องเข้านอนตื่นนอนให้ตามเวลาเขาเรียกว่ามี sleep routine
อืม ค่ะ อืม
หรือปรับ sleep schedule หรือว่าเป็นช่วงของตารางการนอนเนี่ยให้เหมาะสมด้วยครับอย่างเช่นว่าอ่ะยกตัวอย่างนะครับวันจันทร์เรากลับมาบ้านเหนื่อยจังเลยอ่ะเป็นโรคแบบวันจันทร์ไม่อยากไปทำงานเราอาจจะนอนเร็วนะครับสามทุ่มแต่พอวันศุกร์วันศุกร์แห่งชาติขอนอนช้าหน่อยนะครับแล้วตื่นสายอันนี้ไม่ดีครับเพราะสมองมันจะงงว่าตกลงจะนอนเวลาไหนกันแน่อ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม จะนอนตอนไหน
onset นอนจะนอนตอนไหนมันจะไม่หลั่งเมลาโทนินตามเวลาละหรือบางทีเผลอๆไม่หลั่งเลยก็ได้
อืม คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นเคล็ดลับให้เรานอนหลับสบายโดยที่ไม่ต้องพึ่งยานะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับลองนำคำแนะนำของคุณหมอต้นไปปฏิบัติใช้ดูแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนของเรานะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยนอนหลับสุขภาพดีหรือว่าจะดื่มน้ำที่มีเมลาโทนินอ่า
โอ้ หาน้ำเชอรี่มาจิบก็ได้เออ
เมลาโทนินนะคะทำให้เราหลับสบายได้ด้วยค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอต้นนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีเลยครับขอบคุณผู้ชมครับ